สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ เจาะก่อนเกมแมตช์โฟกัสนะครับประจำวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 ครับ 2024 ก็ ปีมังกรนั่นหมายถึงว่ารออีกแค่ 3 เดือนเท่านั้นยูโรก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่พูดถึงยูโรครับตอนนี้พูดถึงบอลลีกก่อน นะครับก็วันนี้ครับมีทำการวิเคราะห์วิจารณ์กันหลายต่อหลายคู่แต่ว่าทาย score กันสนุกสนุกนะครับอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปซีเรียสอะไรให้มากนะครับ ก็เริ่มจากคู่แรกเลยครับเบรนท์ฟอร์ดกับเชลซีเบรนท์ฟอร์ดกับเชลซีเกมนี้ผึ้งน้อยที่เขาเรียกกันจะได้จากสิงโตน้ำเงินครามนะครับ ก็ line up นะครับผมก็ทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับเบรนท์ฟอร์ดมาระบบ 3-5-2 ครับมีมาร์คเฟกเคนเป็นผู้รักษาประตู นะครับแล้วก็มีซังกาคริสโตเฟอร์อาเยอร์นาธานคอลลินแมตต์โรสเลฟแฟรงค์ออนเยกาคริสเตียนนอร์การ์ดมาเทียสเยนเซนเซคิโอเลกิลอนนะครับแล้วก็อีวานโทนี่ครับยืนคู่กับนีออโมเปส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับมียอเย่เบโตวิชเป็นผู้รักษาประตูกองหลังมีเบนชิลเวล รีวายโควิลนะครับแล้วก็อเล็ก ขอไปครับแอ็กเซลดิซาซี่ มาโลกุสโตนะครับแล้วก็เอนโซเฟอร์นันเดส มอยเซสไซเซโดราฮิมสเตอร์ลิงคอนเนอร์กาลาเกอร์แล้วก็โคพาเมอร์หน้าเป้าใช้นิโคลัสแจ็กสันผมว่าคู่นี้น่าจะจบที่เสมอ 0-0 ครับ ส่วนคู่ต่อไปครับเอเวอร์ตันกับเวสต์แฮมครับเกมนี้เดวิดมอยได้เจอทีมเก่าด้วยเพราะว่าเคย เดวิดมอยที่ตอนนี้คุมเวสต์แฮมอ่ะเคยคุมเอเวอร์ตันมาก่อน ใช่ไหมก็ได้เจอทีมเก่ากลับมาเยือนทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเกมนี้เอเวอร์ตันครับจัดมาในระบบ 4-4-1-1 มีจอร์แดนพิกฟอร์ด นะครับเป็นโกลแล้วก็กองหลังมีเบนกอดฟรีเจมส์ทาคอฟสกี้ยาดัดแบรนด์เวตนะครับผมแล้วก็วิตาลีมิโคเลนโกแอชลีย์ยังนะครับเจมส์การ์เนอร์ อับดุลลาดูคูเร่แล้วก็ดวายแบ็กนิวครับกองกลางแล้วก็แจ็คแฮร์ริสันยืนข้างหลัง กองหน้าครับโดมินิกคาเวิร์ดเลวินส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับขุนค้อนนะครับผมระบบ 4-2-3-1 มีอัลฟอนส์อเรโอล่าเป็นโกนะครับ แล้วก็มีเอเมอร์สันคอนสแตนตินอสมาโลปานอสเด็กเก่าอาร์เซนอลนะครับแล้วก็เคิร์ตซูมาวลาดิเมียร์คูฟาวเอสสันอวาเลสเด็กเก่าอาแจ็คนะครับแล้วก็โทมัสซูเชก โมฮัมเหม็ดคูดุสก็เด็กเก่าอาแจ็ค เจมส์วอร์ดเพาเด็กเก่าเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ลูคัสปาเกต้าเด็กเก่าลียงแล้วก็หน้าเป้าครับใช้จาร์ลอตโบเว่น นะครับผมเขาเรียกว่ารวมดาวกระจาย นะครับเวสต์แฮมเกมนี้เอเวอร์ตันจะเบียดชนะเวสต์แฮมได้2-1ครับ นะครับส่วนคู่ต่อไปครับ เป็นฟูลแลมกับไบรตันคู่นี้สบายๆผมว่าเสมอกัน1-1 <laughs> แบนเลโน่เป็นโกว่าฟูลแลมมาบอก 4-2-3-1 แล้วก็มีทิโมธีคาซันเย่โตซินอาราบายอาดาราบิโอโยนี่นะอาดาราบิโอโยแล้วก็ คาวินบัสซี่นะครับ อันโทนีโรบินสันทอมเคนนี่ซาซาลูคิชบ๊อบบี้เดคอร์โดวารีดชื่อนักเตะฟูลแลมอ่านยากหลายคนเลย <laughs> แล้วก็แฮร์รี่วิลสันง่ายหน่อยอเล็กอีโวบี้ง่ายหน่อยแล้วก็ โรดิโกมูนิส ใครจะไปเชื่อว่าเด็กเก่าลิเวอร์พูลกับเด็กเก่าเอเวอร์ตันจะมาอยู่ด้วยกันได้ที่ฟูลแลมนะครับผมแล้วก็ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับ ไบรตันมาในระบบ 4-2-3-1 มี บาร์ตเวอร์บุกเกน เป็นโกครับกองหลังมีประวิตรเอสตูบิยานนะครับแล้วก็ ชานพอลวานเฮเคนะครับ ยานปอลฟานเฮเคแล้วก็เลวิสดัง อิกอร์ชูริโอนะครับแล้วก็ตรงกลางเป็นปัสคาลกรอสนะครับ กับคาร์ลอสบาเลบา แล้วก็ชูริโอเอนซิโซฟาคุนโดบูโอนานอเต้นะครับ แล้วก็ ซิมอน อาดิงกราแล้วก็หน้าเป้าแดนนี่เวลเบกนะครับผม นะครับก็ เสมอไงวิเคราะห์ไปแล้ว นะครับ ต่อไปก็ เป็นคู่ระหว่าง นิวคาสเซิลกับวูฟนะครับผม คู่นี้ผมว่าเสมอกัน1-1นะครับน่าจะเสมอกันนะคู่นี้ เจ้าถิ่นครับมาร์ตินดูบับก้า นะครับเป็นโกนะครับกองหลัง4คนใช้คีแรนทิปปิเย่สเวนบอตแมนฟาเบียนชาแดนเบิร์นตรงกลางมีชอนลองสตาฟบรูโน่กิมาไลโจวิลล็อก มิเกลอัลมิลอนอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์หรือเรียกว่าวูฟเฉยๆก็ได้มันระบบ 3-4-2-1 มีโชเซ่ซาเป็นโก กองหลังมีโตตี้โกเมสเทคดอสันแล้วก็แม็กคิวแมนนะครับตรงกลางมีรายานอัลนูรี่เจ้าโกเมสมาริโอเลมิน่าเนลสันเซเมโด ตัวลุกครับใช้ ชอนลิกเนอร์เบเลกราดแล้วก็ ปาโบรซาลาเบียหน้าเป้าใช้เปโดเนโตครับ ส่วน คู่ต่อไปนะครับ เป็นคู่ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์กับลิเวอร์พูล นะครับฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลฟอเรสต์ลิเวอร์พูลผมว่าฟอเรสต์ชนะลิเวอร์พูล 2-1 <coughs> นะครับ ใช่ เพราะว่าโกฟอเรสต์ดูจะมีชื่อชั้นกว่า <laughs> โกลิเวอร์พูลโกลิเวอร์พูลดูเด็ก เมื่อก่อนชื่อเจอร์ซี่ดูเด็กแต่เดี๋ยวนี้มันดูมันเด็กอ่ะมันดูไม่ค่อย ไม่รู้จะยืนระยะได้นานเท่าไหร่เหมือนกันนะกลัวมันจะจอดรอบตอนนี้แหละครับผมว่าฟอเรสต์เบียดชนะลิเวอร์พูลได้ นะครับมีแบทเซลครับเป็นผู้รักษาประตู 4-2-3-1 นะครับฟอเรสต์นะครับยังมีเนโก้วิลเลียมแล้วก็มูริโยแล้วก็เฟลิเป้แล้วก็แฮร์รี่ตอฟโฟโรนะครับแล้วก็นิโคลัสโดมิงเกสดานิโลโอลิเวราแอนโทนีอิลังกามอร์แกนกิฟไวท์คาลัมฮัสซันโอดอยหน้าเป้าไตโบอิโบนียี่ครับ รู้สึกเด็กเก่าลิเวอร์พูลด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดไตโวโบนิยี่ แล้วก็ลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-3-3 มีเควินเคเลเฮอร์นะครับเคเลเฮอร์นะครับแล้วก็ กองหลังมีคอตัสซิมิคาร์ด วากิลฟันไดอิบราฮิมาโคนาเต้แล้วก็โจโกเมสนะครับกองกลางบ๊อบบี้คาร์กใช้เด็กเลยเนี่ยบ๊อบบี้คาร์กแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ฮาวิเอเลียตหน้า3คนใช้ลุยดิอาร์ตโคดี้กัปโปแล้วก็คอนเนอร์แบดลีย์ตัวเจ็บเยอะเหลือเกินครับลิเวอร์พูลก็ดูแล้วเกมนี้ฟอเรสต์มีสิทธิ์เบียดชนะได้ แล้วก็คู่ต่อไปครับสเปอร์กับคริสตัลพาเลซสเปอร์คริสตัลพาเลซผมว่าสเปอร์จะชนะคริสตัลพาเลซ2-1ครับสเปอร์มาระบบ 4-2-3-1 มีเกียโบวิคาริโอเป็นโกกองหลังมีเอเมอร์สันโรยอลคริสเตียนโรเมโรมิกกี้ฟันเดอร์เฟนเบนเดวิสโตนิโกเบนทังคูปาเป้มาตาซาเดยานคูลูเซฟสกี้เจมเมดิสันเบนนันจอห์นสันแล้วก็ซอนเฮืองมินนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับคริสตัลพาเลซมาระบบ 3-4-2-1 จริงๆซอนเฮืองมินเขาไม่เรียกซอนเฮืองมินนะไปถามคนเกาหลีและ SON เขาจะว่าซน เฮืองมินเฮืองมินไม่แน่ใจว่าจะฮึงก็ได้อาจจะเฮืองก็ได้นะครับแต่มินแน่นอนแต่อันนี้คือซนไม่ใช่ซอนนะครับ ส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลซระบบ 3-4-2-1 นะมีแซมจอห์นสโตนนะครับเป็นผู้รักษาประตูคนเรียกแซมจอห์นสตันใช่ไหมเขียนสโตนอ่านสตันยังไงงงเหมือนกันครับ แล้วก็คริสริชาร์ดเจมส์ทอมกินโจเอลวอร์ดไทลิกมิเชลอดัมวอร์ตันเจฟเฟอร์สันเลอร์มาแดเนียลมูนยอส ออสสันเอดูอาร์จอร์แดนอายูแล้วก็ชอนฟิลิปมาเตต้านะครับพาเลซแพ้แน่นอนครับแต่แพ้2-1แล้วก็ปิดท้ายกันที่ลูตันกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้สบายครับวิลล่าจะบุกชนะ3-1ลูตัน1วิลล่า3เจ้าถิ่นลูตันมันระบบ 3-4-2-1 มีโทมัสคามิสกี้นะครับแล้วก็มีลิสบรูค อิซาคาโบเร่เทเดนเบงกี้เฮียโดเซ่ออกเบเน่จอร์แดนคลาร์กลอสบาร์คลีย์อัลฟี่ดอตี้ คาตันมอริส ทาฮิชง <laughs> เนี่ยทาฮิชง ที่เขาเรียกกันใช่ไหมทาฮิชงแล้วก็ โคลี่วูดโรส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับวิลล่าสิงห์ผงาดมาในระบบ 4-2-3-1 มีเอมิเลียโนมาร์ติเนสกองหลัง4คนใช้ลูคัสดีน คาลัมแชมเบอร์อดีตนักเตะของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ เคมองลองเล่แกมองลองเล่นะครับผมจะบางทีก็ไปแกล้งเขาผมจะเรียกว่าเลงเล่ <laughs> เลงเล็ดด้วย เลงไงเขียน LENG มันเลงไหมอ่ะมันลองยังไงอ่ะ เลงเล่ <laughs> แมตตี้แคทครับหน้าคล้าย สุประชัยสุวรรณอ่อนสุประชัยสุวรรณอ่อนแมตตี้แคทคนเดียวกัน <laughs> หน้าเหมือนมาก แล้วก็จอห์นแม็กกิน ดักกัสลุย จาคอบแรมซี่ จูลี่เตเลมอง แล้วก็เลออนเบลลี่หน้าเป้าใช้โอลิวัตกินวิลล่าชนะสบายครับเกมนี้ น่าจะง่ายสุดแล้ววันนี้วิลล่านี่คือโปรแกรมเขาเรียกว่าเป็นใจพวกเขามากแล้วผลค่อนข้างจะล็อกไว้แล้วว่าวิลล่าชนะแน่นะครับแต่จะชนะได้ขาดเท่าไหร่หรือเปล่าขนาดนี้จะได้แค่เฉือนหรือยังไงเนี่ยเรื่องนึง แต่สุดท้ายแล้ววิลล่าจะมีชัยครับเกมนี้ นะ ทีนี้มาดูลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับ นะมีทั้งหมด4คู่นะครับมีเซบีย่าโซเซดาดลาโยคาดิสเคตาเฟ่ลาสพาวมาสมาเลเซียเรอัลมาดริด เซบีย่าโซเซดาดลาโยคาดิส โอเค2คู่พอนะครับ2ลาโยคาดิสข้ามนะเคตาเฟ่ลาสพาวมาสข้ามนะสกอร์อย่างนี้นะครับไม่เอาตัวผู้เล่นนะครับไม่ถนัด ไม่สันทัดกรณีจริงขออภัยด้วย เซบีย่ามันระบบ 5-3-2 ครับหลังแน่นๆครับมีออยันในรันเป็นผู้รักษาประตูกองหลัง5คนครับใช้เกซุสนาบาสโลอิกบาเด เซชิโอรามอสนะครับผมเจอทีมเก่าได้เกมที่แล้วแพ้เรอัลมาดริด 0-1 นะครับแล้วก็กีเก้ซาลัสอาเดียเปโดซาโอลิเวอร์ตอเรสบูบาการีซูมาเล่แล้วก็ซูโซนะครับ น่าจะใช่อันนี้เตะของลิเวอร์พูลใช่ไหมซูโซ แล้วก็ยูเซฟแอนเจสซารีนะครับแล้วก็ไอแซคโรเมโรส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับเรอัลโซเซดาดมาระบบ 4-4-2 ครับมีอเล็กเรมิโลเป็นโกนะครับแล้วก็มีคาบี้กาลานโรบินเลอร์นอกมอง นะครับเลอร์นอร์แมนใช่ไหมเลอร์นอกมองแล้วก็อีกอร์ซูเบเดียนะครับแล้วก็ฮามารีตาโอเร่กองกลาง4คนใช้อาร์เซนซาคยาน มิเกลเมริโนมาตินซูเบเมนดี้แบรสเมนเดสหน้า2คนใช้อเดซิวากับทาเคฟุสะคุโบะนะครับผมนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก็เซบีย่าจะชนะเรอัลโซเซดาด2-1ครับ และก็ ลาโยกาดิสใช่ไหมผมว่าลาโยจะเบียดชนะคาดิสได้ 1-0 เคตาเฟ่ลาสพาวมัส เคตาเฟ่เสมอลาสพาวมัส 0-0 แล้วกันแล้วก็บาเลนเซียเรอัลมาดริด ดูตัวผู้เล่นนิดหนึ่งเจ้าถิ่นบาเลนเซียนะครับไอ้ครั้งข่าว ซึ่งยิงวิเคราะห์ไปแล้วแหละ นะว่าใคร จะชนะไม่ชนะยังไงนะครับไปดูกันได้ในชั้นทีมเดียวนะครับแต่นี่คือเป็นการวิเคราะห์ตัวผู้เล่นเขาเรียกว่า พูดคุยกันในเรื่องของผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับที่เล่นที่เมตายา บ้านของ บาเลนเซียนะครับไม่ใช่ชื่อเดิมนะ ใช่เอสตาดิโอเมสตายาอยู่นะครับก็คือ LLA ภาษาสเปนถ้าคือคนอ่านจะเรียกเมสตาล่าใช่ไหม ถ้าอ่านตามภาษาอังกฤษจะเรียกเมสตาล่าแต่ถ้าภาษาสเปนจะเรียกเมสตายานะครับมันจะ LLA ก็คือตัว L 2ตัวมันจะออกเสียงเป็นยอยักษ์หรือยอหญิงอะไรอย่างนี้นะครับ ใช่ line up 4-2-3-1 ครับเจ้าถิ่นบาเลนเซียไอ้ข้างขาวมีจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ กองหลัง4คนใช้ดิมิทรีฟูคุเย่แล้วก็คริสเตียนมอสเกรา มุกตาดิยาคาบี้นะครับ แล้วก็ โคเซกายา อูโกกิยามอง นะครับแล้วก็เปเปลูแล้วก็ฟานเปเรสคาบี้เกราเซจิคานอสแล้วก็อูโกดูโรนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับมาในระบบ 4-3-1-2 ของคาร์โล เชลติมีอันเดลูนินเป็นผู้รักษาประตูนะครับ กองหลัง4คนใช้แฟนลองแมนดี้ นะครับ อันโตนิโอลูดิเกอร์นะครับแล้วก็นาโชนะครับก็คิดถึงพวก ชีสเลยเดียวนาโชชีส <laughs> ร้านอาหารเม็กซิกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้นาโชพวกชีสอะไรอย่างงี้เลยนะครับแล้วก็ดานี่คาบาเขาผมเรียกดานี่คาวายเยา <laughs> อ้าวคาวายเยาไหมเหรอเอาไม่ใช่ครับไม่ใช่เหรอต้องอ่านคาบาเขาใช่ไหมอ๋อโอเคกองกลางมีโอเลเลียงชูเอมานี่โทนี่โครสเฟเดริโกบาเบเดอิบราฮิมแล้วก็บาฮิมดีอาร์ตนะครับแล้วก็ วินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็โรดิโก้นะครับ ใครได้มาดูบอลอิตาลีกันบ้างนะครับเกาโชเซเรียอานะครับวันนี้มีทั้งหมด3คู่นะครับสบายๆเมื่อคืน1คู่ไปแล้วนะครับลาซิโอกับมิลานนะครับ เรียบร้อยไปแล้วเหมือนเซลตาบิโก้กับอเมเรียก็เรียบร้อยไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับผม เซลตาบิโก้ชนะอเมเรีย 1-0 ลาซิโอแพ้ซีมิลาน 0-1 แล้วก็บุนเดสลีกาไฟบวกเสมอบาเยิร์นมิวนิก2-2ครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันในบุนเดสลีกานะครับอันนี้เอาเกาโชก่อนนะ3คู่นะ อูดิซาแล อูดิ4 3511เน้นกลาง ไว้ก่อนนะครับมีมาดูก้าโอโคเย่เป็นโกนะครับกองหลังมีเจาเฟเรล่าเลาตาโลจาเนตินะครับ แล้วก็โอ้คนที่ยิงยูเว่ใช่ไหมจาเนติ ที่ชนะ 1-0 นะเกมรับในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็โดย ในฮูเอ็น ในอูเอ็นเปเลส <laughs> เนฮูเอ็น <laughs> เนอูเอ็นเนอูเอ็น แล้วก็เฟสตี้เอโบเซเล่ลาซาซามาสิต วันเลสนะครับแล้วก็ซันดี้ลอบลิดนะครับแล้วก็จอร์แดนเซมูล่าฟอเรียงโตแวงแล้วก็นาเปาลอเรนโซลูก้านะครับอดีตเด็กของอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับตัวทางฝั่งของทีมเยือนครับมาน้ำซาเลตาน่ามาระบบ 3-4-2-1 ครับ เปลี่ยนโค้ชจากฟิลิปโปอินซากิเป็นฟาบิโอลิเวลานี่แล้วนะครับส่วนทั้งอูดียังใช้จาบิเล่ชอฟฟี่อยู่ 3-4-2-1 มีเกโมโอชัวเป็นได้ชัวน่าจะชัวร์ได้ลงแน่ๆเกโมโอชัวชัวร์แน่ๆครับได้ลงแน่ แล้วก็มาโกปิเยกิโนคอตาสมาโนลาสนะครับอดีต กองหลังของโรม่านะครับและทีมชาติกรีซด้วยนะครับคอตาสมาโนลาส โอ้ยตกกรรมลำบากอยู่ซาเลตาน่าเลยเนี่ยก่อนยังอยู่โรม่าอยู่เลยไม่ใช่วะโอ้โห แล้วก็ทยันตาฟิลอสปาซาลิดิสโหคนกรีซ2คนเลยนะเนี่ยกรีซหรือไซปรัสมันไม่แน่ใจแต่ว่านี่กรีซแน่นอน กรีซแบบอ้าวเลย <laughs> กรีซสิครับกรีซ <laughs> คนว่าประเทศกรีซไง แล้วก็โดมากอยบาดาลิตแล้วก็ลัสนาคูลิบาลีโตมาบาซิตอเลสซานโดซานโนลีอันโตนิโอกันเดวา กิกอริสคาตานอสโหกรีซนักเตะกรีซเยอะนะแล้วก็ชอนไวส์มันครับก็น่าจะเป็นอูดิที่เสมอกับซาแลครับ1-1แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนและเล่นในบ้านชนะเกมเดียวเหมือนเดิมครับสำหรับอูดิ <laughs> ชนะโบโลญญา 3-0 เอาซะหรูเลยแล้วไม่ชนะก็ไม่ชนะเลยปวกเปียกสิ้นดี มอนซาโรม่า มอนซาโรม่ามอนซามาระบบ 4-2-3-1 มีมิเคเล่ดิเกกอริโอครับ แล้วก็ซามูเอเล่บิลินเดลลี่ คล้ายอเลสซานโดบิลินเดลลี่ถูกไหมเมื่อก่อน นักเตะของยูเว่แล้วก็ลูก้ากาดิโลล่านะครับ ปาโบมาลีโอ้โหเด็กเก่าอาร์เซนอลกาดิโลล่าเมื่อก่อนอยู่เบเมนใช่แล้วก็อันเดียคาโบนีโรเบโตกายาดินีแล้วก็มาเตโอเปซิน่าอันเดียโคปานีวาเลนติน คาโบนีแล้วก็ดานี่โมตามิลานดูลิชส่วนฝั่งทีมเยือนโรม่ามาในระบบ 3-5-2 มี มิเล่สวิล่าที่เซฟจุดโทษในเกมเจอเฟเยนูร์ดได้2ลูก สุดๆเข้าตามากๆเลยได้ลงตัวจริงต่อเนื่องแล้วก็มีอีวานเอนดิก้าคริสมอลลิงจาลูก้ามันชินีอันเจลิโน นะครับอันเจลิโยเนี่ยที่เคยอยู่ไลป์ซิกกับแมนซิตี้แล้วก็เบอันคริสตันเต้ เลอันโดปาเรเดสโรเลนโซเปเยกินีรัสมุสคริสเตนเซนซาดาอัสมูนแล้วก็ปาโลดิบาลาโรม่าครบเครื่องกว่าครับจะบุกชนะมอนซ่า2-1 แล้วก็โตริโน่กับฟิออร์นะครับคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้ นะครับผมโตริโน่มาระบบ 3-4-1-2 มีวันยามิลิโควิชซาวิชเป็นโกนะครับแล้วก็กองหลังมีคอฟฟี่จีจี้นะครับแล้วก็โรดิโก้ ริคาโดโรดิเกสขออภัยริคาโดโรดิเกสนะ แล้วก็อดัมมาซีนา อดีตนักเตะของโบโลญญา นะครับแล้วก็ลาอูเบลลาโนวา นิโคลาวลาซิต นะครับกวิดัสเจเนติสแล้วก็วาเลนติโนลาซาโรซาเมลริชชี่อันโตนิโอซานาเบียแล้วก็ดูวันซาปาต้าครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟิออเรนติน่าเป็นระบบ 4-2-3-1 มีปีเอโตตาราชาโนนะครับคริสเตียโนบิลากี้ลูก้าลานิเอลี่นิโคลาเมโควิชมิคาเอลคาโดเย่แล้วก็ จาโคโมวานาเวตูราอาตูเมโลนะครับ หรืออาตูเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ริคาโดซอตติล นะครับลูคัสเบทาน แล้วก็นิโคลัสกอนซาเลสแล้วก็นักเป้าใช้อันเดียเบลอตติเจอทีมเก่าด้วยนะครับอันเดียเบลอตติเคยเป็นนักเตะของโตริโน่มาก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอาจจะมีกฎการยิงประตูทีมเก่าเกิดขึ้นนะครับซึ่งเชื่อว่าโตริโน่แพ้ฟิออครับ 0-1 เราไปเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ วันนี้ มาทั้งหมด 1 2 3 4 6 6 คู่นะครับ โบคุมไลป์ซิก ผมว่าโบคุมเสมอไลป์ซิก1-1จัดมาครับวันนี้เจ้าถิ่นโบคุมครับมีอันเดียสลูทเป็นโกนะครับผมมานูเอลเรมันสงสัยฟอร์มตก <laughs> เลยไม่ได้ลงในเกมนี้อ๋อไม่ครับโดนแบนดิคลิปเป็นดี้พอยต์โดนแบนสะสมใบเหลืองครบ โดนแบนนะครับลงไม่ได้วันนี้เปลี่ยนโกครับเป็นอันเดียสลูทนะครับอันเดียก็ตั้งแต่ของอักบวกนะครับ แล้วก็คริสเตียนกัมบัว อีวานออเดต เคเวนชาร์ลตเบก แบร์นาโด แอนโทนี โรซิล่านะครับ แล้วก็ทาคุมะอาซาโนะ มาตุส เบโร เควินสโตเกอร์ แล้วก็โมริสโบนี่ ควาเต็ง แล้วก็หน้าเป้าใช้โมริสโปรซินสกี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับไลป์ซิกมาระบบ 4-4-2 มียานิสบลาสวิก นะครับ แล้วก็เดวิดรอม เอล ชาดาเล่ บิเชลบู <laughs> วิลลี่ออลแบน แล้วก็เบนจามินเฮนริกกองกลางมีเชบี้ซิมอนนะครับ แล้วก็ เควินแคมเพลนะครับ แล้วก็อามาดูไอดาร่า แล้วก็เดนิโอโมหน้าคู่ใช้เบนจามินเซสโกกับลุยส์โอเปงดานะครับ เสมอ1-1ครับ คู่นี้ น่าจะมิตรภาพ แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับ ดาร์มสตัดกับอักสบวก เอาส์บวก เจ้าถิ่นดาร์มสตัด ทีมเยือนอักสบวก ข้ามเลยได้ไหมขอไม่พูด คู่นี้ผมว่าเสมอกัน2-2ไม่ค่อยคุ้นชื่อนักเตะเท่าไหร่ ไลป์ซิกยังพอได้ไง เลยเอาไลป์ซิก ไฮเดนไฮม์กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เสมอ 1-1 แล้วกันนะครับ วิเคราะห์คร่าวๆน่าจะเสมอนะ คู่นี้ คือเสมออ่ะ ผมว่าเสมอยังไงก็เสมอ ไมกัตบัก ครับ คร่าวๆเลยได้ไหมข้ามเลย <laughs> ผมว่ากัตบักน่าจะบุกชนะ3-1 ไม1กัตบัก3ครับ กัตบักกำลังมั่นใจ นะ หลังจากที่เกมล่าสุดยิงไป 5-2 ใช่ไหมโหดมาก <laughs> โหดมากๆใช่ๆกัตบักถล่มโบคุม 5-2 โบคุมอุตส่าห์ชนะบาเยิร์นเพื่อมาแพ้กัตบัก 2-5 เนี่ยนะ <laughs> โอ้โหเละเป็นโจ๊กเลยนะครับ ยูเนียนเบอร์ลินเจอดอร์ทมุนด์โอเคจัดมายูนิโอนเบอร์ลินหรือยูเนียนเบอร์ลินนะครับสหภาพเบอร์ลิน นะครับผมมันระบบ 3-5-2 มีเฟเดริกลอนโนเป็นผู้รักษาประตูครับ กองหลัง3คนใช้โรบินน็อกเก้นะครับอดีตกองหลังของโวบวกนะครับผมแล้วก็เควินโฟกนะครับ แล้วก็ดานิโยโดเอกี้นะครับแล้วก็โจเซฟยูราโนวิชอันเดรสเชเฟอร์ลานี่เคดิร่านะครับน้องชายของสามีเคเดร่าน่าจะใช่นะ น่าจะคนนี้แหละ แล้วก็ลูคัสตูซา แล้วก็เชอร์โลมลุซิยงหน้าคู่ใช้เบนดอนอารอนสันแล้วก็เบเนดิกโคลบักนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับดอร์ทมุนด์ครับเสือเหลืองมาระบบ 4-2-3-1 มีอเล็กซานเดอร์เมเยอร์เป็นโกกองหลังมีเอียนมาเซนแมตต์ฮุมเมล นิคัสซูเล่ จูเลียนไลเยอร์สันเอมเล่ชานมาเซลซาบิเซอร์จารอนซานโชมาโคร้อยจูเลียนบันแล้วก็นิคัสฟอลครุกผมว่าดอร์ทมุนด์ได้กลับมาคืนฟอร์มครับ ยูเนียนเบอร์ลิน2ดอร์ทมุนด์4แล้วกัน นะครับดอร์ทมุนด์จะบุกชนะยูเนียนเบอร์ลิน 4-2 ต่อไปครับเป็นโวบวกกับสตุ๊ตการ์ดคู่ดึกของค่ำคืนวันนี้ครับ โวบวกได้เล่นในโฟล์คสวาเกนอารีนา นะครับ ผมว่าน่าจะ ชนะ2-1นะโวบวกเฉือนบุดวิดเป็นมีคูนคัสทิลเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็มีลีเดลบากูแม็กซอง ลาคอยนะครับแล้วก็โมริสเยนส์ โยอาคิมเมเล่แม็กซิมิเลียนอาโนยานิกแกฮาร์ดล็อบโลเมเยอร์โยนัสวินแล้วก็เควินปาเรเดสแล้วก็หน้าเป้าเป็นเควินเบเรนโห2เควินเลยเนี่ย คุณฝั่งทีมเยือนม้าขาวทุตการ์ดนะครับไปเยือนหมาป่าวัวบวกเกมนี้ครับมันระบบ 4-2-3-1 มีฟาเบียนเบสโลอดีตโกของเนิร์นแบกนะครับเฝ้าเสานะครับ แล้วก็มี ฮิโรกิอิโตะนะครับผมแล้วก็วาเดมาอันทอนนะครับแล้วก็อันโตนีโลอาลแล้วก็ โจชาวักโนมันนะครับแล้วก็แองเจโลสติลเลอร์อัตคารคาราซอนะครับคริสฟูลิกเอนโซมิโลแล้วก็จองวูยองนะครับแล้วหน้าเป้าเป็นเซอูกิราซี่นะครับ หลังๆเริ่ม drop ไปครับยิงน้อยผิดปกตินะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีสกอร์ไหมนะครับต้องรอดูเอานะครับ ก็ ไปต่อกันเลยนะครับที่ฝรั่งเศสนะครับคืนนี้มีกี่คู่นะครับขอเช็คนิดนึงมีแรงกับลิวแกงมงฟุตกับหมากเซย นะครับผมแค่2คู่เท่านั้น นะครับแรงกับลิวนี่ขอวิเคราะห์ไปเลยแรงชนะลิว 1-0 ครับ แล้วก็แกงมงฟุตกับหมากเซยดูตัวผู้เล่นสักนิดนึงครับ เจ้าถิ่นแกงมงฟุตมันระบบ 4-2-3-1 ครับมีโมรี่เดียวแล้วก็มีแอนดี้เปลมาคริสแลง แมสซิมานะครับแล้วก็ฟอร์ลองออกแย่ แล้วก็เนโตบอเกสฮาบิบเกตา นะครับโยอันแกสเตียน บิลาบุตบานะครับแล้วก็ โมฮัมเหม็ดชัมซาลาชวิชนะครับแล้วก็ จิม อัลเลวิน่านะครับแล้วก็หน้าเป้าใช้ ชามานิโคซันส่วนฝั่งของทีมเบียร์ครับ OM ครับโอลิมปิกมาร์เซย์มาระบบ 4-3-3 มีเปาโลเปสนะครับเป็นโก นะครับแล้วก็มียูเซฟกาเซียเลโอนาร์โดบาเลดี้บาโมเมเต้เชนเชลเอ็มเบมบ้านะคุณชื่อไหม แล้วก็ อามินฮาริสนะครับอดีตเตะของชาวเก้04จัฟฟี่กองด็อกเบีย นะครับผม โหอยู่หลายทีมนะทั้งอินเตอร์ทั้งบาเลนเซียทั้งโมนาโกนะครับจัฟฟี่กองด็อกเบีย แล้วก็อาเซดินอูนาฮีนะครับเป็นแอเมริกโอบาเมยองนะนี่ เปียเอเมริกโอบาเมยองอดีตเตะของ ดอร์ทมุนด์อาร์เซนอลนะครับตอนนี้อยู่กับมาร์เซยนะครับผมอยู่ทีมใหญ่ตลอดเลยเนี่ย แล้วก็อีเลแมนเอ็นดีเย่แล้วก็อิสมาลาซาอดีตเตะของวัตฟอร์ดนะครับผม โหนักเตะดังๆหลายคนเลยนะ โอ้ทำเป็นเล่น นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับผมที่ OZE เว้นวรรค CHANNEL สำหรับวันนี้เจาะก่อนเกมหมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ทาย score สนุกๆนะครับ สวัสดีครับ